ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ก็ผมอยู่ที่หน้าโบสถ์กลางน้ำ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ซึ่งณจุดตรงนี้ผมเคยอยู่เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับ ซึ่งเป็นวันแรกที่น้ำเข้ามาท่วม เอ่อ ที่โบสถ์แห่งนี้นะครับ ตอนนี้มองไปรอบๆนี่ ถ้าจะวัดโดยระดับก็ประมาณเพียงคอเท่าคอนะครับ เป็นวันแรกก็นับ จากวันนั้นมาถึงวันนี้ก็คือ หนึ่ง เดือนครึ่งนะครับ สิบเอ็ด ตุลา สิบเอ็ด พฤศจิกาก็คือ หนึ่ง เดือน แล้วก็วันนี้ ยี่สิบหก ครับ ก็ มองไปบรรยากาศรอบๆครับ ก็ยังน้ำก็ยังเต็มอยู่นะครับ แต่ว่าวันนี้กำหนดพิเศษก็คือ เรียกว่าเป็นวัน Big Cleaning Day จะทำความสะอาดในส่วนที่น้ำลดลงไปแล้วนะครับ ก็อย่างเช่นอาคารต่างๆที่อยู่ข้างในของมหาวิทยาลัยที่อยู่ฝั่งโน้นนะครับ อย่างเช่นหอประชุม อาคารเรียนรวม หรือว่าจุดที่น้ำแห้งแล้ว เราก็มีการทำความสะอาดครั้งยิ่งใหญ่ เมื่อเช้ามีการเปิดไปโดยท่านอธิการบดีพระธรรมโกษาจารย์ มีบริษัท เอส ซี จี หรือว่าสยามซีเมนต์กรุ๊ป แล้วก็ไทย พี บี เอส เป็นเจ้าภาพใหญ่นะครับ ร่วมระดมคนมาประมาณ สองถึงสามพัน คนครับ ประชาชนทั่วๆไปมาร่วมกันทำความสะอาด ก็เป็นบรรยากาศ หนึ่ง เดือนครึ่งจากที่วันนั้นมาถึงวันนี้ครับ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่